เดียวกันช่างทองเนาะแต่บ่ร้องแต่ไม่ร้องไห้นะพี่น้อง ช่างทองหรือช่างจิวเวลรี่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันช่างทองร้องไห้เด้อนะพี่น้องเนาะไห้บ่ได้แล้วเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่า <laughs> บ่กล้าไห้เนาะพี่ว่าเนาะเฮา
เข้มแข็งนะ
ต้องเข้มแข็งเด้บ่ล่ะ
เรื่องเราจากห้องไห้เข้มแข็ง
แม่นบ่ช่างทองเข้มแข็งเนาะบ่แม่นช่างทองร้องไห้เนาะ
เข้มแข็ง
แม่นแม่นแม่นโอ้พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องถือกำลังสมุททุกคนนะครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้องพ่อผมบ่าวอุบลคนไกลบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่มาชมบรรยากาศด้วยพี่น้องนี่ เด้อ น่านี่บ่ครับนี่ บรรยากาศสดๆครับตอนนี้ หิมะตกงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเบิ้งครับผม เลิกงานพี่น้องเลิกงาน บรรยากาศให้พี่น้องดูครับบรรยากาศหิมะสวยๆมาให้พี่น้องชมพี่น้องดูครับผม บรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้อง ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง ปั่นจักรยานคือเก่าพี่น้องเอ้ยมากับลูกพี่ ลูกพี่กมลครับผมมากับลูกพี่ใหญ่เพิ่น พาเฮาลูกพี่ไปเฮาไปเลย เดินทางตัว นี่ล่ะพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม หิมะสวยงาม ตามท้องเรื่อง มาพี่น้อง บรรยากาศมันนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ4 โมงแลงเลิกงาน ฝากพี่ตอนน้องครับพี่น้อง ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าครับผม ใช้ถุงมือกันพี่น้องเอ้ย มันเย็นด้วยนี่ นี่เรา บรรยากาศหิมะตกสวยๆพี่น้อง เพื่อเมืองไทยจะคลายร้อนได้บ้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไม่พี่น้องเบิ่งครับผม ไปห้องพี่ ได้เวลาแล้ว ออกเดินทางลุยหิมะต่อไป เด้อพี่น้องปั่นจักรยานคู่ใจมาได้นี่กับ พี่กมล พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับนี่พี่น้องเอ้ย มา ให้พี่น้องชมหิมะสวยๆงามๆครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้อง เด้อครับ บรรยากาศหิมะ อันสวยงาม พี่น้องเห็นดูนี่ หิมะเอ่ยต่อยได้นี่พี่น้อง ครับผู้สาวหกสิดาพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม พี่น้องเบิ้งพี่น้องชมนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้ แต่บ่หนาวปานใดครับหิมะตกนี่ก็ พอไปปล่อยพี่น้อง บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ห้างสรรพสินค้าแถวบ้านแถวที่ทำงานบ่าววนอยู่ด้วยครับ นี่ ครับผม ให้พี่น้องเบิ่ง
ไปนู่นเลยเนาะ
โอ้คือปุยนุ่น เด้ครับมากับลูกพี่กมลเฮ็ดงานนำกันนี่แหละครับผม เพื่อนร่วมทางครับวันนี้ ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นจักรยานนี่แหละพี่น้องเอ้ยลงมือกับปั่นลงมือกับมาน้ำเมียครับผม แล้วแต่ก็เยื่อมพี่น้องเลย นี่ครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเนาะครับผม เป็นยังพี่น้องงามบ่ครับเบิ่งบรรยากาศ ปุยนุ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศอันสวยงาม พี่น้องเอ้ยหลังเลิกงาน4 โมงแลง ครับผม มาฝากพี่ต้อนน้องดูนะครับผมนี่ละ บรรยากาศ คนสู้ชีวิตเมืองนอกนะพี่น้องเนาะนี่ละ แรงงานเมืองนอกพี่น้องเอ้ยก็จะเสียละครับผม สู้ชีวิตไปเนาะเพื่อครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ไม่งานเมืองนอกเมืองหน้าพี่น้องเอ้ย หนาวก็อดเอาเนาะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อครับผมให้กำลังใจให้เจ้าของพร้อม ชีวิตต้องสู้เนาะพี่เนาะอันบ่ล่ะนี่ละชีวิตเมืองนอกผู้ใดมันบ่สบายมันบ่สบายเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่หนาวก็หนาวพี่น้องเห็นบ่ตากขี้หมอกขี้มะมานี่ ก็ต้องลุยสู้ สู้เพื่อครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมมาให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศที่สวยงาม พี่น้องเบิ่งที่ล่ะครับถ้าเบิ่งเด้ออัน ที่ทางพี่โอ้หิมะตกงามๆเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เพื่อเมืองไทยจะได้คลายร้อนมั่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือทั่วทุกมุมโลกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหิมะหิมะแน่นี่เนาะครับผม เด้ครับ โอ้ อันนี้ศูนย์ขายรถด้วยครับนี่ ศูนย์บอกศูนย์เบนซ์ซุปเปอร์ล็อกซุปเปอร์ลุ นี่แหละครับให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศอันสวยงามหิมะโปรยปลาย โอ้หิมะงามต่อไปสิบ่เห็นได้พี่น้องจักหน่อยนี่ สิ้นเดือนนี่ก็บ่มีแล้วครับหิมะจังซี่ สิมีแต่ยามนี่ล่ะพี่น้อง เลยเอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม อันนี้ก็สิวิวไปเข้าไปในป่าได้ครับทางนี้ทางลัดไปบ้านครับครับพี่กมลนี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศอันที่สวยงามอันนี้จะเป็นโชว์รูมรถพี่น้อง โชว์รูมรถขายรถครับผม นี่วันปุยนุ่นพี่น้องเอ้ย มากับลูกพี่เพิ่น เฮ็ดงานนำกันกับพี่น้อง แผนกเดียวกันช่างทองเนาะแต่บ่ร้องแต่ไม่ร้องไห้นะพี่น้อง ช่างทองหรือช่างจิวเวลรี่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันช่างทองร้องไห้เด้อเนาะพี่น้องเนาะไห้บ่ได้แล้วเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่า <laughs> บ่กล้าไห้เนาะพี่ว่าเนาะเฮา
ต้องเข้มแข็งนะ
ต้องเข้มแข็งเด้บ่ล่ะ
เรียนเราจากห้องให้เข้มแข็งแล้ว
แม่นบ่ช่างทองเข้มแข็งเนาะเหมือนช่างทองของไห้เนาะ
แม่เข้มแข็ง
แม่นแม่นแม่นโอ้พี่น้อง นี่แหละครับผมเอาบรรยากาศมา ฝากพี่ตอนน้องเบิ่งนี่แหละเนาะครับพี่น้องให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ สวยๆงามเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเนาะ มากับพี่ม่นนี่แหละครับผมเพื่อนร่วมทางเด่นเห็นบ่ จักรยานพุละคันเด้พี่น้องเห็นบ่ จักรยานคู่ใจ เด้ครับผมก็คันหนึ่ง พี่ก็ม่นคันหนึ่งบ่ทันได้ปั่นให้พี่น้องเบิ่งก่อน เพราะว่าให้พี่น้องเบิ่งหิมะที่สวยงามครับผม ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่หิมะอันขาวโพลนเนาะ นี่เขาเจ้าก็ปั่นกันพี่น้องบ่แม่นมีแต่เฮาปั่นได้เนาะ ซุ่มหมกสีดอกพี่ดานั่นก็ปั่นด้วยกันพี่น้อง เขาในป่าให้สีงามเด้พี่น้องนี่ผมสิถ่ายให้เบิ่งนี่ คุณนะ พี่มันจะเคยไปทางนั้นบ่พี่ถ้าเคยไปทางตรงมันบ่
บ่เคย
ถ้าตรงมันก็โค้งเข้าหากันได้เด้พี่
มาราธอนน่ะ
ครับครับ
เคยอยู่เที่ยนึง
จะเคยมาเล่นนี่เนาะ
แม่นครับ
แต่มาทันบ่พี่นั่น
มาแล่นเข้ามา
เออที่ว่าแล่นทะลุตรงนี้เนาะแม่นแม่นแม่นเออ มันทะลุกับกันมันก็สิสอดท่อซอยเฮาออกไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับมันสอดหากันนี่เบิด ครับ ผมสอดหากันนี่เบิดได้เฮาออกไปนี่สอดได้เนาะ นี่เริ่มเข้าป่าได้พี่น้องนี่ แต่ต้องสิปั่นยากเนาะเขานี่หิมะมันหลายเนาะพี่เนาะ
บ่ได้เกียรติมา
แม่นแต่นี่มันหิมะมันบ่ค่อยนี่เด้ปานใดนี่ นี่เด้พี่น้องโอ้บรรยากาศ อันสวยงามครับเริ่มสิเข้าในป่าพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศที่สวยงามครับผม เพื่อบ้านเฮาสงกรานต์เนาะโอ้สิได้คลายร้อนได้เนาะพี่น้องเอ้ย ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับนี่ บรรยากาศอันสวยงาม ของเมืองออตตาซุน ประเทศสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งวิว สวยๆงามๆพี่น้อง แม่น้ำก็สิเนาะพี่น้อง ก็สิเริ่มละลายเด้อพี่น้องนี่ เด้อครับเขาเจ้าก็พาหมอกพาหมามาย่างเล่นเด้อพี่น้องนี่ หมาก็สิหนาวเพราะหมาแล้วเนาะหิมะคือปานนี้เนาะ เด้อพี่น้องแต่ก่อนแข็งเด้อครับนี่แม่น้ำตรงนี้ คลองน้ำนี่เดี๋ยวนี้ก็สิ เริ่มสิละลายแล้วครับ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับผมโอ้บรรยากาศ บกนุ่นพี่น้อง นุ่นโปรยปลายเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้อง สงกรานต์นี่สิได้คลายร้อนกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าววนบ่ได้ไปเล่นแล้วสงกรานต์นี่กับพี่กมลเนาะคิดฮอดบ้านเนาะพี่เนาะ บ่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะหมู่แต่ปีนี้นะมั่งผมว่าเนาะ
คือฮอดสงกรานต์บ้านเฮาเด้
โอ้ยจังหวะนี่แหละเนาะสุดยอดเลยจังหวะ นี่แหละครับ
สงกรานต์
<laughs> มีแต่ทรงหิมะนะพอดี นี่แหละครับผม
โอ้ยแฮงแล้ว
เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเนาะบรรยากาศงามพี่น้อง นี่แหละครับผมบรรยากาศหลังเลิกงาน ปั่นจักรยานเมื่อพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายไปในตัวครับผม ให้พี่ให้น้อง ชมเบิ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศสวยๆงามหิมะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งนะครับผม งามบ่พี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่งทางไล่ทางน้องเบิ่งติล่ะโอ้สุดยอดเลยครับนี่ นี่แหละครับน้องพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้ไข้ร้อนกันครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยๆนะครับเด้อจาก ใจบ่าวบนคนไกลบ้านครับฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะขอตะไคร้เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อผมกับพี่กมลนำพาลาจากแล้วครับพี่น้อง สุดนี้มีท่านเข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีและสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ